ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุปไฮไลท์สุดยิ่งใหญ่ทั้ง 6 เกมของ Phoenix Force ทีมแชมป์โลกประจำ Free Fire World Series 2021 ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย ในเกมแรกเหล่าสมาชิกทีม Phoenix Force เลือกใช้ position ที่พวกเขาถนัดในบริเวณกำแพงโรงงาน Phoenix Force จัดการส่งโจ้นะ sniper มือฉมังและเด็กหลงพี่ใหญ่ของทีมให้คุมพื้นที่บริเวณรอบๆไว้ก่อนจะดึงเวลาเข้าวงตัดสินให้ช้าลงแล้วตัดสินใจเข้าปะทะในจังหวะที่เหลือเพียง 3 ทีมสุดท้ายนำด้วยรัมโบ้ที่ถือปืนวิกเตอร์คู่ใจพาทีมไทยประกาศศักดาในระดับโลกด้วยการคว้า Booyah ไปได้ตั้งแต่เกมแรกและเก็บไปได้ถึง 23 คะแนนในเกมเดียวนี่แหละคือ Phoenix Force ในเกมที่ 2 ทีม Phoenix Force เริ่มต้นด้วยการเคลียร์แนวหลังของตัวเองออกทั้งหมดเพื่อที่ทีมจะสามารถมุ่งไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่บวกกับเกมนี้บรรดาทีมชั้นนำของโลกอย่างราว เอส ฟุกโซโดนตัดออกจากเกมไปในช่วงต้นยิ่งทำให้ทีม Phoenix Force สยายปีกอย่างมั่นใจก่อนที่จะมาตัดสินกับทีมอย่างซีและ VIP ในวงสุดท้าย อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นในเกมนี้คือการใช้ระเบิดไม่ว่าจะเป็นการปาตัดแนวหลังทั้งหมดหรือการเซตระเบิดและเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดก่อนที่ Phoenix Force จะลุยเข้าไปปิดบัญชีใส่ทีมสุดท้ายอย่างเลือดเย็นคว้า double Booyah แบบที่พวกเขาทำมาตลอดและพาทีมไทยนำโด่งไปถึง 46 คะแนนตอนนี้ทุกทีมต้องจับตามองพวกเขาแล้ว เกมที่ 3 นับว่าเป็นเกมแจ้งเกิดของแรมโบ้อย่างเต็มตัวหลังจากรับหน้าที่เป็นผู้นำของทีมในการเคลียร์พื้นที่รอบๆด้วยตัวคนเดียวและแสดงให้ทีมอื่นๆเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเคลื่อนที่เยอะเท่าไหร่ขอแค่เคลื่อนที่อย่างถูกต้องและรวดเร็วเพียงการขยับเล็กๆน้อยๆของ Phoenix Force ก็สามารถสร้าง Impact กับเกมได้แล้วดูจะเป็นคำพูดที่ง่ายแต่การทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต้องอาศัยการฝึกฝนเป็นอย่างมากแลมโบ้และเดอะครูซพาทีมเข้าไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดอย่างง่ายดายพวกเขาพาทีมเคลียร์บริเวณรอบๆเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่ในทุกๆเช้าและคว้าแชมป์ในเกมนี้มาได้โดยที่ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเข้ามาในวงทั้งสิ้นสร้างสถิติสุดเหลือเชื่อใน World Series ด้วยการคว้า3 Booyah ติดๆกันพาตัวเองขยับเข้าสู่ตำแหน่งแชมป์ไปอีกก้าว เกมที่ 4 นับว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างลำบากสำหรับทีม Phoenix Force อย่างไรก็ตาม พวกเขาได้โชว์ทักษะการเอาตัวรอดติดๆกันถึง 2 ครั้ง ทั้งๆที่ต้องเสียสมาชิกในทีมไปก่อนถึง 2 คน แต่ก็ยังใช้ความเฉียบคมในการเคลื่อนที่ พาทีมกลับมาได้ทั้ง 2 รอบ ก่อนจะมาโชคร้ายโดน red zone จนเสียสมาชิกคนสำคัญอย่างเด็กหลงไป โจนาและแลมโบต่างพากันกัดฟันเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆต่อมา แต่ก็ไม่สามารถพาตัวเองเข้าไปในวงได้ต้องพ่ายแพ้และได้อันดับ 2 ไปอย่างน่าเสียดาย แต่ด้วยความเยือกเย็นและใจสู้ของพวกเขา ก็ทำให้ทีม Phoenix Force ยังทำผลงานได้ดีเยี่ยม แม้ว่าจะจบอันดับที่ 2 แต่ก็คว้าคะแนนอันดับที่ 1 มาได้ ด้วยผลงาน 23 คะแนน แม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ในเกมนี้ก็ตาม เกมที่ 5 Phoenix Force ยังคงไม่ได้แชมป์ตามที่ตัวเองต้องการในเกมนี้ แต่ในระหว่างเกม พวกเขาก็ยังคงเฉียบขาดและดุดัน เดินหน้าเข้าใส่ทุกทีมที่ตัวเองเจอ และประคับประคองสถานการณ์ เตรียมตัวที่จะไปใส่เต็มแบบตึงๆต่อไปในเกมสุดท้าย เกมที่ 6 เกมแห่งการตัดสิน ทุกทีมต่างเร่งไล่ตาม Phoenix Force อย่างเต็มที่ ในขณะที่ Phoenix Force ต้องเสียแลมโบ้ที่โชว์ฟอร์มจัดจ้านมาตั้งแต่เกมแรกไปก่อน แต่สมาชิกที่เหลืออีก 3 คนก็ไม่ได้ถอดใจ พวกเขาใช้จุดเด่นของตัวเอง พาทีมเข้าไปอยู่ในจุดที่ได้เปรียบที่สุดของเกมบริเวณริมแม่น้ำก่อนที่สงครามครั้งสุดท้ายจะเริ่มขึ้น The Cruise เด็กหลงและเจ้านะ แคมป์อย่างมั่นคงในบ้านที่ตัวเองเลือก ก่อนที่จะมาเสียเด็กหลงที่ต้องออกไปเป็นแนวหน้า แต่เมื่อตำแหน่งแชมป์อยู่ในมือแล้ว พวกเขาไม่มีความลังเล ยังคงยิงใส่ใครก็ตามที่บุกเข้ามา ในจังหวะสุดท้ายเป็น God The Cruise DK MVP ของทัวร์นาเมนต์หลบทุกการโจมตี แล้วอาศัยจังหวะที่ดีที่สุด ออกไปทำลายฝั่งตรงข้ามด้วยปืนอย่าง M79 แล้วตุ้ม พาทีมคว้า Booyah สุดท้ายอย่างสมศักดิ์ศรีพร้อมคว้าตำแหน่งแชมป์โลกกลับมาให้คนไทยได้สำเร็จ นี่คือทีมอันดับหนึ่งของโลก นี่คือแชมเปี้ยน นี่คือ Phoenix Force